ต่อไปนะคะเราจะไปดูในส่วนของการลบจำนวนเต็มนะคะ การลบจำนวนเต็มเนี่ยเราจะอาศัยหลักการง่ายๆเนาะเพื่อความทำความเข้าใจง่ายๆนะคะในการทำโจทย์จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไปเจอโจทย์ที่มันมีตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยให้นักเรียนจับมาลบกันได้เลยแต่ว่าคำตอบนะคะจะติดลบ ต่อไปนะคะ ถ้ามีลบชนกันนะคะ ลบชนกับลบเนี่ยมันจะได้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าลบแล้วลบนะคะ ลบแล้วลบอีกนะคะ ให้นักเรียนนำมันมารวมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะเพื่อความชัดเจนนะ ข้อที่1ค่ะ7ลบ15นะคะ7ลบ15เนี่ยให้นักเรียนลบกันได้เลยนะคะ เอาตัวมากลบตัวน้อยเราจะพบว่า15ลบ7เนี่ยมันจะมีค่าเป็น8แต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าดังนั้นคำตอบก็คือลบ8นั่นเอง ต่อไปข้อที่2นะคะลบ18ลบ6นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่3นะคะ ก็คือลบแล้วลบนะ ลบแล้วลบอีกนะคะ ให้นำมันมารวมกัน รวมกันก็คือบวกกันนั่นแหละค่ะ ดังนั้นเราจะจับ18บวก6มันจะกลายเป็น24นะคะ แต่พอรวมกันแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นลบทั้งคู่ มันก็จะกลายเป็นลบ24ถัดไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3เนี่ยจะเป็นแบบที่2นะคะ ก็คือลบชนลบนะคะ ถ้ามี0ลบกับลบ24ลบชนลบคืออะไรนะคะ ลบชนลบหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ลบชนลบได้บวก ได้บวกยังไงก็คือเราจะเปลี่ยนจากลบชนลบเนี่ยกลายเป็นเครื่องหมายบวก มันจะกลายเป็น0บวกกับ24 0บวกกับ24ก็มีค่าเป็น24นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ29ลบกับลบ50เช่นเดียวกันกับข้อที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นในกรณีที่ลบชนลบนะคะ ลบชนลบได้เป็นบวกจะกลายเป็น29บวกกับ50 29บวกกับ50จะได้เป็น79นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะลบ10ลบกับลบ42นะคะ ลบ10ลบกับลบ42เนี่ยจะอาศัยหลักการที่ว่าลบชนลบนะคะ เห็นลบชนลบไหมคะนี่ไง อันนี้ลบชนลบนะคะ ใจเย็นๆนะคะในการทำเรื่องการลบเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเขียนมากกว่า1ขั้นตอนนะคะ อาจจะไม่ได้คำตอบภายในขั้นตอนเดียว เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องหมายต่างๆนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนค่อยๆทำแบบใจเย็นๆนะคะ จะได้เป็นลบ10นะคะ ตัวตั้งอยู่แล้วเนาะ ส่วนลบชนลบตัวนี้จะกลายเป็นบวก42ดังนั้นข้อนี้มันจะกลายเป็นลบ10บวกกับ42นะคะ จะกลับไปดูที่การบวก ความจริงแล้วการบวกกับการลบอย่างที่ครูเคยบอกนักเรียนว่ามันคือเรื่องเดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้มันจะกลายเป็นลบ10บวก42ลบ10บวก42เนี่ยเป็นคนละพวกกันจำได้ไหมคะ ถ้ามันเป็นคนละพวกกันนะให้จับมันลบกันแล้วใส่เครื่องหมายตามตัวมากนะคะ เอา42ลบ10ได้32ตัวที่มากคือ42ดังนั้นตอบ32ได้เลยนะคะ ตอบเป็นบวกนะ ข้อที่6ค่ะ เหมือนกันกับข้อที่5เลยนะคะลบ3ลบกับลบ39นะคะ ลบชนลบได้บวกดังนั้นมันจะกลายเป็นลบ3บวกกับ39เหมือนข้อที่แล้วเลยนะคะ ก็จะเป็นนำ39ไปลบ3นะคะ ได้เป็น36ตอบเป็นบวกเนื่องจากว่า39มันมากกว่าฝั่งบวกชนะนะคะ ข้อที่7ค่ะลบ20ลบกับลบ17นะคะ ข้อนี้ลบชนลบได้บวกเช่นเดียวกันนะมันจะกลายเป็นลบ20บวก17นะคะ กลับมาที่การบวกมันจะกลายเป็นลบ20บวก17ใช่ไหมคะ จับไปลบกันใส่เครื่องหมายตามตัวมากค่ะ ลบ3นั่นเองนะคะ ข้อที่8นะคะ ให้นำลบ40นะคะ ลบกับลบ11นะคะ แล้วก็เอาไปลบกับลบ5ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆนะคะ เริ่มจากในวงเล็บนี้ก่อนนะคะ ในวงเล็บจะเห็นลบชนลบดังนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นลบ40บวกกับ11นะคะ อันนี้ในวงเล็บนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะมาเจอลบชนลบอีกเช่นเดียวกันนะ ลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวกได้เลยนะคะ บวก5นะ ทันไหมคะ จากนั้นนะคะ ในวงเล็บให้เอาลบ40บวกกับ11ค่ะ ลบ40บวก11อันนี้เป็นคนละประเภทกันนะให้จับมันลบกันนะคะ ลบกันเสร็จแล้วจะพบว่ามันคือลบ29นะคะ แล้วก็เอาไปบวกกับ5ลบ29บวก5นะคะ เป็นคนละประเภทกันเช่นเดียวกันนะคะ จับมันลบกันนะคะ ตอบลบ24เนื่องจากว่าฝั่งลบชนะนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9ลบ10ค่ะ ลบกับในวงเล็บลบ1นะคะ ลบกับลบ3อันดับแรกให้ทำในวงเล็บก่อนดังนั้นลบ10ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ลบตัวนี้ก็ไว้เหมือนเดิมนะคะ ในวงเล็บตัวนี้จะได้เป็นลบ1ค่ะ แล้วก็ลบชนลบตัวนี้นะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นบวก3จากนั้นให้แก้ในวงเล็บก่อนเนาะลบ1บวก3ได้เป็น2นะคะ ดังนั้นมันจะกลายเป็นลบ10นะคะ ลบกับในวงเล็บนี้นะคะ มีค่าเป็น2มันจะกลายเป็นลบ10ลบ2ลบ10ลบ2เนี่ยจะไปเข้าหลักการที่ว่าลบแล้วลบอีกให้เอามารวมกันนะคะ ลบแล้วลบอีกลบ10ลบ2มันจะกลายเป็นลบ12นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่10ค่ะ13นะคะ ลบกับ10ลบ12นะคะ ให้ทำในวงเล็บก่อนเนาะ จะกลายเป็น13นะคะ ลบด้วย อันนี้10ลบ12ค่ะ มีอยู่10ลบกับ12ถ้ากรณีที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบให้จับมาลบกันได้เลย แต่ว่าคำตอบติดลบนะคะ ดังนั้นจะได้เป็นลบ2นะคะก้อนนี้ มันก็จะกลายเป็น13ลบกับลบ2แล้วก็จะกลับไปดูที่หลักการที่ว่าลบชนลบได้บวก ดังนั้นมันจะกลายเป็น13บวก2 13บวก2ก็จะมีค่าเป็น15นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่จำนวนเต็มที่มีผลลบเท่ากันนะคะ อันดับแรกเราจะไปดูผลลัพธ์ของแต่ละข้อกันก่อนนะคะ ว่าแต่ละข้อนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่นะคะ ข้อที่1ค่ะ0ลบ8ค่ะ อันนี้ติดลบ8นะคะ กรณีที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ให้นำมาลบกันได้เลยแต่ว่าคำตอบติดลบนะ ดังนั้นได้ลบ8นะคะ ถัดไปข้อที่2ค่ะลบ19ลบกับลบ9นะคะ อันนี้เปลี่ยนนิดนึงมันจะได้เป็นลบ19นะคะ ลบชนลบเป็นบวกนะคะลบ19บวก9เป็นคนละประเภทกันนะคะ จับมาลบกันคำตอบติดลบนะคะลบ10นั่นเองนะคะ ต่อไปลบ20ลบลบ20ค่ะ อันนี้จะกลายเป็นลบ20ลบชนลบเป็นบวก20ซึ่งลบ20บวก20จะมีค่าเท่ากับ0ต่อไปข้อที่4ลบชนลบได้บวกค่ะ กลายเป็น100บวกกับ38ดังนั้นข้อนี้ก็คือ138ต่อไปข้อที่5นะคะ ข้อที่5อันนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นลบ43นะคะ ลบชนลบได้เป็นบวก44ลบ43บวก44ก็จะออกมาเป็น1นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ ฝั่งขวามือ124ลบลบ14ลบชนลบได้บวกค่ะ บวกกับ14ดังนั้นมันจะกลายเป็น138นะคะ พอได้138เราก็จะเจอคู่ของมันแล้วค่ะ จะอยู่ที่ข้อที่4นั่นเอง ต่อไปนะคะ จะกลายเป็นลบ1ลบชนลบได้บวก2ลบ1บวก2ได้เป็น1ค่ะ จะอยู่ที่ข้อ5นะคะ ถัดไป89ลบ89ค่ะ อันนี้ได้0นะคะ อยู่ที่ข้อ3 0ลบ10ค่ะ0ลบ10ได้เป็นติดลบ10นะคะ อยู่ที่ข้อ2และข้อสุดท้ายลบ8ลบ0ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ลบ0มีค่าเท่าเดิมนะคะ ได้เป็นลบ8อยู่ที่ข้อ1